รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเขาเคยพูดว่าเขาจะดังกว่า เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ มันก็อาจจะเขา เหมือนกับมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องตายอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ค่ะ
ตายแล้วจะต้องดังแบบเนี้ย
ค่ะ
ในความรู้สึกนึกคิดใฝ่ฝันอะไรของเขาเนี่ย มันอาจจะมีมาวนเป็นจิตประวัติอยู่
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์ณัฐมหัตธนูวันนี้รายการถกธรรมค่ะเราอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพยอมค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรจ้ะ
ขออนุญาตหลวงพ่อถอดแมสหน่อยนะคะ
เอาได้ตามสบาย
หายใจในแมสนะเจ้าค่ะ มันหายใจเอาคาร์บอนเข้าไปหน้ามืดเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามี อะไรของเกาหลี ใส่แขวนคอเขาว่ามันกันได้2
ค่ะ
วาหรือวานี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวละ 1,000 กว่าบาท
เริ่ม ทันสมัยกันเยอะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะค่ะวันนี้นะคะก็จะมา
อ้าว ว่าไปเลย
คุยกับหลวงพ่อนะคะถกธรรมกันในเรื่องของลางสังหรณ์เจ้าค่ะถ้าหากว่ามันเป็นลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาหลับเนี่ยเราจะเรียกว่าความฝันแต่ถ้าเกิดขึ้นในเวลาตื่นเราก็จะเรียกว่านิมิตซึ่งมันเกิดได้ทั้ง6ทวารเลยใช่ไหมเจ้าคะทีนี้ว่าในเหตุแห่งฝันเนี่ยมันก็มีอยู่4ประการก็คือกรรมนิมิต จิตอาวรณ์เทพสังหรณ์หรือว่าธาตุกำเริบ
ถัด
นะคะหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งในเวลาเนี้ยที่เป็นข่าวโด่งดังเลยที่มีดาราต่างๆเนี่ยนะคะก็ทยอยจากโลกนี้ไปเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรก็มีนะคะอย่างล่าสุดอย่างน้องแตงโมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีลางสังหรณ์ด้วยนะคะว่าเขาพูดหรือว่าทำอะไรอะไรไว้เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยกลับไปเห็นคลิปนี้แล้วก็ทุกคนก็รักเขานะคะอย่างหนึ่งที่เขาเคยพูดนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เขาพูดว่าถ้าเขา ตายเมื่อไหร่อ่ะเขาจะดังกว่าเดิมเจ้าค่ะพระอาจารย์
<laughs> ดังจริงๆ
จริงเจ้าค่ะ
แต่อาตมารู้ขออภัยนะ ตั้งแต่ดูข่าวมาเนี่ย ไม่เคยรำคาญข่าวไหนเท่ากับน้องแตงโม
เพราะอะไรเจ้าค่ะ
มันทุกช่องมันซ้ำซ้ำซ้ำจนเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้ยูเครนเป็นยังไงอเมริการัสเซียถล่มหรือยัง
ค่ะ
เราจะได้รู้โลกมันฟ้างไกลไปหน่อยน้องแตงโมบังหมดเลย
เจ้าค่ะ <laughs> น้องแตงโมเป็นข่าวที่1ยูเครนจะเป็นข่าวที่2เจ้าค่ะ
เชื่อไหมมันมีอยู่วันหนึ่งที่เรารู้สึกเอ๊ะมาเปลี่ยนช่องดีกว่า
เจ้าค่ะ
ธรรมดาชอบช่องนี้
ค่ะ
เขาเล่นข่าวน้องแตงโมเฉพาะน้องแตงโมครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ข่าวอื่นแทบจะไม่ได้แทรกเข้ามาเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้วเราเนี่ยมันต้องการข่าวข้อมูลทั่วๆ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าดารากับชีวิตมามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตเราที่เราอยากดูข่าวเกษตรบ้าง ข่าวน้ำท่วมที่ไหนเสียหายไหม
เจ้าค่ะ
การเกษตรเสียหายยังไง
เจ้าค่ะ
เราจะได้รู้ว่าที่นั่นเขาเกษตรเสียหายเราจะได้ทำเกษตรตัวนี้ขึ้นมาชดเชย เรา พอดูข่าวน้องแตงโม ถามว่า
มา ค่ะ
พระจะได้ประโยชน์อะไรกับคนดัง อย่างนี้หรือคนอื่นๆด้วยก็ตามนะ
ค่ะ
ที่จริงปีนี้ก็เป็นปีที่แปลกค่อนข้างจะเรียกว่า ดาราคนดัง ไปกันลุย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 
ค่ะ เจ้าค่ะ
แต่คนอื่นไปจะ ไวยพจน์ไปจะไปใครไปก็ตาม
สอนเพชรไป
ใช่มันก็แป๊บเดี๋ยวก็หมดไป
ค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่มีพิลีพิไลลำพึงลำพันกันโอ้โหนี่มีการตอนจะฟ้องร้องจะมีการไม่เชื่อจะดำเนินคดีจะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ฟ้องคนถ่ายภาพไปกระจายภาพ
เจ้าค่ะ
โอ้เรื่องไปกันใหญ่โตเลย
เจ้าค่ะ
ไปไกลจนกระทั่ง เราคิดไม่ถึงว่า คนตายคนหนึ่งสร้างดราม่าได้ขนาดนี้
เจ้าค่ะเนี่ยดังจริงๆนะเจ้าค่ะเขาบอกว่าจะดังกว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่
ดังจริงๆแน่นอน
น้องพูดมาแบบนี้ดังกว่าระเบิดที่ยูเครนอีกนะเจ้าค่ะ
<laughs>
<laughs> ระเบิดขีปนาวุธที่ยูเครนนี่สู้ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
เออ ใช่
เนี่ยคือถือว่านี่คือเรื่องของนิมิตที่สิ่งที่น้องพูดมาอันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนกับนิมิตที่เกิดขึ้นในทวารทั้ง6ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ทำไมถึงใช้คำว่าทวารทั้ง6จริงๆแล้วถ้าบอกว่าเกิดทางหู ตาจมูกกายใจเข้าใจได้แต่ไอ้เกิดทางลิ้นเนี่ย
<laughs>
เกิดทางลิ้นเนี่ยเคยมีนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออ
ตัวเองเนี่ยแหละค่ะประสบกับตัวเองเลย
เออเออ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ได้ไปเรียนฮวงจุ้ยที่ประเทศจีน ไปเรียนฮวงจุ้ยที่ประเทศจีนแล้วก็ไปที่ฮ่องกงปรากฏว่าเขาเช่าเหมาลำไปเลยนะคะ
เออ อืม อืม
แต่ข้างบนเนี่ยมีแต่สินแสทั้งนั้นเลย
โอ
<laughs> มีแต่คนที่ไปเรียนฮวงจุ้ยแล้วก็ไปดูสถานที่จริงไปเรียนที่จริงเลยค่ะ
้ เออ
ทีนี้ เขาเหมาลำไปอย่างเงี้ย เอาเลยใครอยากดื่มอะไรไวน์เอยเบียร์เอยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักดื่มเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
เรียกว่าโอ้โหขุนขยับกลับพินาศค่ะเผลอเป็นหลับ ขยับเป็นแดกแยกเป็นหลงเจ้าค่ะพระอาจารย์คือเมาไงแยกก็หลง
เออ เออ
<laughs> ก็คือพอไปขึ้นไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระหน่ำเลยค่ะ เขาเสิร์ฟไม่ยั้งเลยนะคะเอามาอาบได้เลย
อืม
ท้ายที่สุดนะคะ มีอยู่ครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นเครื่องเจ้าค่ะมันมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันกินเป็นครั้งสุดท้ายไม่แต่ไม่ตายนะคะยังอยู่
อืม
<laughs> เหมือนกับว่าเนี่ยเราจะได้กินเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าค่ะว่าเราจะไม่ได้กินอย่างนี้เราจะไม่ได้แตะแอลกอฮอล์อีกแล้ว
อืม อืม
พอวันที่เราลงที่สนามบินนะคะพอลงที่สนามบินปุ๊บพอเราเดินออกมาพ้นเขตออกมาถึง King Power แล้วอะ เหมือนโดนอะไรถีบก็ไม่รู้เจ้าค่ะ
อืม
มันกระเด็นออกมาเลย
อืม
ในขณะที่รักแร้คีบไวน์ค่ะพระอาจารย์
โอ้ อืม
<laughs> คีบไวน์เดินอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเฮ้ย มันแบบมันใช่แล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
มีเหตุที่เราต้องไม่ได้สัมผัสตรงนี้อีกแล้วมันเหมือนกับบอกว่าจบพอแล้วเธอต้องไปทำงานที่มันเป็นทางกุศล
อืม อืม
ผลปรากฏว่าไม่เชื่อเจ้าค่ะ ว่าสังหรณ์นี้มันจะเป็นจริง
อืม อืม
กลับมาที่สำนักเจ้าค่ะพระอาจารย์ ให้ลูกศิษย์ ลูกน้องเนี่ยไปสั่งเบียร์มาเลย
อืม โอ้
ไปสั่งเบียร์มาเลย CJ
อืม
<laughs> ไปสั่งเบียร์มาเลย นั่งดื่มเลย
อืม
นี่แหละค่ะนิมิตที่เกิดพระคุณเจ้ามันจืดเป็นน้ำเปล่าเจ้าค่ะ
อืม
มันกลายเป็นน้ำเปล่าได้ยังไงไม่เชื่อค่ะเบียร์เสีย
<laughs> ยังจะต่อยอดให้ได้
ต่อยอดต่อแยไม่เลิกไปซื้อมาใหม่มึงเดินไปนิดหนึ่งข้างหน้าเป็นเซเว่น
อืม
CJ ไม่เอาแล้วเบียร์เสีย
อืม
ไปเซเว่น ไปเซเว่นเจ้าค่ะกลับมาซื้อใหม่ขวดหนึ่งเจ้าค่ะ
อืม
มันจืดเหมือนน้ำเปล่าเหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะ
โอ้
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่เคยแตะอีกเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม นี่ผ่านมาทางลิ้น
เนี่ยค่ะ ผ่านทั้งลิ้น
แตก โดยมากก็ไปทางอื่น
ก็ไปทางอื่นทางถูตาจมูกนี้อย่างนี้เข้าใจได้นะฮะอย่างการสัมผัสการรู้สึกเอ้ยวันนี้ไม่อยากไปอย่างยิ่งทางใจยิ่งปรากฏเยอะนะฮะเจ้าค่ะพระอาจารย์เฮ้ยวันนี้ไม่รู้สึกว่าไม่อยากไปอ่ะไม่อยากไปรถคันนี้ไม่อยากไปเวลานี้
มีเคยได้ยินคน
เจ้าค่ะ
เขาบอกมาก่อนเขากินเนื้อกินอะไรต่ออะไร
เจ้าค่ะ
พอตอนหลังเนี้ย ไม่รู้เป็นไงพอเขากินเนื้อเข้าไปเนี่ยมันสะดุด
ใช่เจ้าค่ะ
ความรู้สึกเลยว่าเรากำลังขย้ำเนื้อเลือดเนื้อเขา วูบขึ้นมาในใจนะ
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาเขากินผักตลอดเลย
ใช่ค่ะ
กินเจเลย
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันเจ้าค่ะก็เหม็นคาวเหม็นคาวเลือดไปเองมันไปเห็นภาพเองปรากฏทางใจทั้งที่ไม่มีการฆ่าต่อหน้าเราเลย
อืม ใช่ ใช่
เจ้าค่ะทีนี้ในเหตุของความฝันเนี่ยอย่างดารานักแสดงศิลปินอย่างที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้เจ้าค่ะพระอาจารย์อย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะนักร้องเอ่ยนักดนตรีเอ่ยทยอยจน Facebook แซวว่าไงรู้ไหมเจ้าค่ะ
ได้
แซวว่าสวรรค์จะจัดงานดนตรีเหรอจะจัดคอนเสิร์ตไงเอาไปแต่ดารานักร้องนักแสดง
เออใช่
อย่างเมื่อครั้งคุณพรศักดิ์ก็คุณฮายอาภาพรก็ฝันว่า ฟัน หัก อย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็อยากให้พระอาจารย์ลองพูดถึงว่านิมิตเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันปรากฏขึ้นมันมีอยู่จริงหรือเจ้าคะ
มันมีตามหลักเขาบอกนะจิตประวัตินี่ก็มีส่วน
เจ้าค่ะ
จิตเราประวัติผูกพันกันไปอะไรไป
เจ้าค่ะ
มันมักจะเกิดอาการแบบเนี้ยให้ได้รู้ได้เห็นล่วงหน้า
เจ้าค่ะ
ก็เลยเชื่อกันว่า เทพสังหรณ์บ้างจิตประวัติธาตุอะไรต่างๆมันมีอยู่เป็นหลัก
เจ้าค่ะ ค่ะ
เขากล่าวเขาสอนเขาเตือนเขาแนะกันไว้
เจ้าค่ะ
ว่ามันมีอยู่
ค่ะ
ศาสตร์เหล่านี้มีอยู่
ค่ะ ในส่วนของพระอาจารย์มีประสบการณ์ตรงที่เกิดลางสังหรณ์เลยไหมคะอย่างเช่น พระอาจารย์จะมาอยู่ตรงนี้เกิดฝันเกิดอะไรมีไหมเจ้าคะ
ไม่รู้อะแต่ว่า ย่าก็เล่าให้ฟัง แม่ <coughs> บอกตอนนั้นอยู่กับย่า ย่าบอกเองนี่เล่น มันมีลางสังหรณ์ คือเด็กเขาเล่นมาเขาเล่นอย่างอื่นอย่างนี้
ค่ะ
อาตมานี่เอาสลงปู มาห่ม
โอ้ ค่ะ
แล้วเอากะลามะพร้าว เดิน ย่าพระมาแล้ว
โอ้โห <laughs> ใช่เลย <laughs> ใช่เลย
ใส่บาตรหรือเปล่า ย่าบอกไอ้มึงนี่เล่นแบบนี้กูว่าโตคงได้บวชแน่ๆ
ใช่แล้ว
คงบวชไม่สึกแน่ๆ
ใช่เลยโอ้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเจ้าค่ะโอ้นั่นสิ
มันก็เป็นอย่างที่ว่านะ แปลกทำไมถึงคิดเล่นแบบนั้นก็ไม่รู้
ค่ะ
เราก็ไม่รู้เรายังเด็ก
เด็กคนอื่นคงไปทอยเส้นทอยการ์ตูน
ใช่เขาก็ขี่ม้าไอ้สมัยนั้นก็จะเล่นอะไร
การกงการกล้วยอะไรเจ้าค่ะไม่เลย
ก้านกล้วยขี่ม้าอะไร แต่เราไม่เอา
บิณฑบาตลูกเดียว
ไม่รู้
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วเลยมานั่งนึกตอนนี้บิณฑบาตทุกวัน
เจ้าค่ะ ค่ะ
ขนาดวันพระก็บินหน้าวัด
ค่ะ
วันธรรมดาไปรอบๆวัดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ซ้ำที่
ค่ะ
วันนี้ไปหมู่บ้านนี้วันนี้ไปหมู่บ้านนู้นเพื่อจะได้เอาผลไม้ไปแจก
ค่ะ ค่ะ
เอาผลไม้ไปแจกทุก
อ๋อ อ๋อเคยทราบมาเจ้าค่ะ
และบิณฑบาตทุกวันเลย และนั่งทีก็นึกนักแวบไป
ค่ะ
สงสัยตามที่ยาว่า
เข้าใจคำว่าตอนนี้หลวงพ่อได้ฉายาใหม่เป็นพระพุ่มพวงใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ บิณฑบาตเอาของไปแจกเยอะ
บิณฑบาตนี่เขาต้องเอาของกลับวัดไม่ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ ไม่มีพระองค์ไหนหรอกเขาก็มีย่ามไปใส่แล้วก็กลับไอ้ที่จะของไปให้เนี่ย ของเรามันมีสมัยก่อนแจกเทปแจกหนังสือธรรมะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็มาแจกผลไม้ แจกปฏิทินที่วัดนี้จะมีเรื่องแจกในตอนบิณฑบาต
ค่ะ เจ้าค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้นะ
ค่ะ
เริ่มมีหมู่บ้านต่างๆที่เขาเป็นเครือบริษัท ก่อสร้าง
เจ้าค่ะ
เช่น หมู่บ้าน เฉลิมพระเกียรติอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะ เริ่มรู้จักกัน
เจ้าค่ะ
พฤกษาก็รู้จักกัน เอ้าเฟสหนึ่งไปแล้วเฟสสองว่าไงซ้ำ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเราต้องไปติดต่อ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ เขาไม่ให้เข้าบิณฑบาตในหมู่บ้านเขา
อ้าวทำไมเจ้าค่ะ
เขาว่าพระไปสร้างความรำคาญ
อ้าว
มันคงมีพระปลอมอะไรพวกนี้
เจ้าค่ะ
ไปเรี่ยอะไรเขาไปสร้างความรำคาญเขา คนนี้เขาเลยปิดเลยยามหน้าประตูไม่ให้พระเข้า
โอ้ย
ตอนนี้เราต้องไปติดต่อก่อน เขาบอกต้องให้ไปติดต่อนิติกรก่อน อันนิติ้
โอ
ถึงจะได้เข้า
เป็นเรื่องเป็นราว
แต่ตอนนี้เริ่มพลิกอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ เป็นอย่างไรเจ้าค่ะ
มาติดต่อเราที่วัด
ช่วยไปบิณฑบาตที
ช่วยไปให้หน่อย ชาวบ้านเรียกร้อง
นั่น
ชาวบ้านเรียกร้อง
เห็นไหมใช่ค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นกิจวัตรประจำวันเลยตื่นเช้ามาต้องหุงหาอาหารแล้วก็ถวายใส่บาตร
แต่ แล้วแต่เมื่อเช้าไปบ้านหมู่บ้านหนึ่งเพิ่งเสร็จใหม่ๆก็คนเพิ่งเข้าไปอยู่ได้
เจ้าค่ะ
6-7 เดือน เขาบอกเนี่ยอยู่มาเกือบปีแล้ว ยังไม่ได้ใส่บาตรพระสักทีไม่มีพระเข้าไป
อืม
เพราะบ้านอยู่ลึก
เจ้าค่ะ
พระก็มักจะไปบินถนนใหญ่มีตลาด บ้านที่เขาไปืลึกๆไม่ค่อยไปแต่อาตมาจะพยายามไปบ้านที่ไม่มีพระไป
อ ม อืม อ๋อ อ๋อคือถ้ารู้ว่ามีก็จะไปเจ้าค่ะ
เพราะว่า ถ้ารู้ว่ามีพระไปประจำก็อยากจะเลี่ยงไปที่อื่น
เจ้าค่ะ
บ้านไหนที่หมู่บ้านไหนพระไม่ไปเราไป
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วตอนนี้พอเขารู้อย่างเงี้ยนะ หมู่บ้านที่ไม่เคยมีพระไป เริ่มติดต่อมาเยอะเลย
อืมเจ้าค่ะ
จนวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบิณฑบาตกี่หมู่บ้านแล้วป่ะ4หมู่บ้าน
โอ้โห
3หมู่บ้าน
เจ้าค่ะโอ้โหต้องเดินตั้งแต่กี่โมงเจ้าค่ะ
บิน ไม่เดินตอนนี้เดินไม่ได้
ทำอย่างไรเจ้าค่ะ
รถพุ่มพวง
<laughs>
คือ รถปิกอัพเนี่ยเราก็ต่อกระบะท้าย
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็นั่งโต๊ะปันเนี้ย แล้วก็เอาบาตรตั้งข้างหน้า แล้วมันก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็เอามีผ้ารับประเคน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ห่างกันตั้งเรียกว่าเกือบวาหนึ่งอะ
ค่ะ
โยมก็วางใส่บาตรแล้วก็รับแล้วก็ให้ศีลให้พรอ้าวพอเสร็จก็ไป เสร็จก็ไป นั่งบนรถตลอด
เจ้าค่ะ
เพราะว่าไอ้ของแจกเนี่ยมันอยู่สองข้างมือเนี่ย
<laughs> เจ้าค่ะ พระพุ่มพวงจริงๆนึกภาพออกแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ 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 ฝันว่ามีคนเอาของมาบริจาค
เจ้าค่ะ
มีหัวตรงหัวเตียง
เจ้าค่ะ
แต่แล้วมันมีของติดมาในนั้นน่ะ
อุ้ย
เงิน1.2 ล้าน
โอ้ย
ตอนนี้ รถมันติดตาชาวบ้านแล้ว และไอเด็กเนี่ยนะ เราก็จะมีขนมเช่นบางวันมีคนเอาขนมมา ถวาย เราไม่ได้ฉันนะขนมก๊อบแก๊บอะไรพวกนี้
เจ้าค่ะ
ก็ไปแจกเด็ก เด็กจะพูดกันเลย ริ้วพระพยอมมาแล้ว
โอ้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะได้ขนมแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้โหนี่เลยทีนี้ก็เลยกลับมาถึงในเรื่องของความฝันเนี่ยนะคะทีนี้ว่าพอมาถึงตรงเนี้ย เรียกว่าไกลเกินฝันพระอาจารย์ไหมเจ้าค่ะว่าตอนเด็กๆเรา เล่นก็ยังเล่นบิณฑบาต แล้วพอมาวันนี้เราเป็นหลวงพ่อท่านเป็น
บิณฑบาตจริงเลย
<laughs> หลวงพ่อพระพยอมที่โอ้โหคนรักและศรัทธาหลวงพ่อไปทั่วโลกเลยเจ้าค่ะ ไกลเกินฝันไหมเจ้าค่ะ
เกิดเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคนจากอเมริกาจากอะไรต่ออะไรที่ไปอยู่เพิ่งโทรมาแย่ได้ฟังได้ดูรายการแล้ว
โอ
ขอ้โอนถวาย
โอ้เจ้าค่ะ
เงินมาให้ $1,000
สาธุเจ้าค่ะ โอ้โหได้ต้อง$1,000
ใช่เพราะว่าตอนนี้ ไอ้รายการแบบเนี้ย
เจ้าค่ะ
มีรายการนี้กัลยาโณโอเค กระแสตอนนี้ขึ้นมาเกือบล้าน
โอ้เจ้าค่ะสาธุ เจ้าค่ะโอ้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของนี่คือในฝันที่เรารู้สึกถึงความตั้งใจหรือว่าสิ่งที่เป็นนิมิตที่จะเกิดมาว่าจะเป็นอะไรอย่างไร
มันมีฝันอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าเนี่ยมันก็เยอะนะเช่นฝันว่างูไล่ลัดกัดฟ้าอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าตกต้นไม้ฝันว่าฟันหัก ไอ้ฝันว่าฟันหักเนี่ยมักจะมีญาติตายคนตาย
ค่ะ ใช่ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะมีจริงๆเจ้าค่ะเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองก็เคยประสบกับตัวเองเหมือนกันในความฝันแล้วก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปนะคะทีนี้ มากลับมาพูดในเรื่องของตรงนี้ค่ะว่าหลายๆคนพอเกิดนิมิตเกิดลางสังหรณ์นะคะว่า ตัวเองเหมือนจะอายุสั้นหรือบางคนก็เขียนพินัยกรรมทำอะไรไว้เลยก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อค่ะว่าการที่คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วมีอายุขัยที่สั้นลงมากๆเลยเนี่ย เกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากกรรมในชาตินี้หรือจากอดีตชาติเจ้าคะ
ถ้าเอากรรมในอดีตชาติเขาก็เป็นคนชอบทารุณสัตว์
เจ้าค่ะ
ตัดรอนบั่นทอนชีวิตเขามาประจำมาชาตินี้ชีวิตตัวเองก็ไม่อยู่นานเพราะว่าทำชีวิตอื่นเขาสั้นมาเยอะ
เจ้าค่ะ ค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เขาควรจะอยู่ได้ก็ทำเขาซะตาย
อืมเจ้าค่ะ
ในทำนองนี้
ค่ะ
คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มักจะมีอายุไม่ยืน
ค่ะ
แต่พวกปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยโคอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
เขามักจะอายุยืน
ค่ะมีคนเคยมาถามเหมือนกันค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพยาบาลนะคะเขาได้ช่วยเหลือคนมามากมายแม้กระทั่งคนที่จะเสียชีวิตเขาก็กู้ชีวิตขึ้นมาได้แต่ตัวเขาเองเนี่ยกลับมีวิบากกรรมที่ตัวเองเนี่ยป่วยด้วยโรคประจำตัวแล้วตัวเองก็มีหนี้สินความรักก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าเศร้าหมองค่ะพระอาจารย์ช่วยบอกว่าตรงนี้เกิดจากอะไรเจ้าคะ
มีส่วนทั้งสองอย่างปัจจุบันชาติอาจจะอยู่ในสภาพปฏิบัติตนไม่สมควรกับที่จะเจริญรุ่งเรือง
เจ้าค่ะ
สอง กรรมเก่า
ค่ะ
บุญมีแต่กรรมบังเนี่ย
ค่ะ
ลำบากไอ้เป็นพยาบาลเนี่ยก็มีบุญส่วนหนึ่งละที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไปเจอกรรมเก่าเช่นทรมานชีวิตใครต่อใคร
เจ้าค่ะ
ทำให้คนลำบากสัตว์ลำบากก็เยอะ มาชาตินี้ก็มักจะเจอเรื่องลำบากใจ
อย่างล่าสุดที่พระอาจารย์เคยบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันไกลเกินฝันและแม้กระทั่งไม่กี่วันมานี้ก็มี คนที่จากต่างประเทศโอนเงินเข้ามาเหรอเจ้าคะ
ใช่มาโทรมา2 วัน 3 วันแล้ว
ค่ะ
โอนมาเป็นพันๆเหรียญนะ
โอ้โหเยอะมากนะเจ้าคะเขาโอนมาให้พระอาจารย์ใช้สอยแล้วก็ทำประโยชน์
ใช่ เขาบอกเห็นว่าเขาเอิญรายการที่เราอัดนี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันไปต่างประเทศ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนต่างประเทศก็ดูกันเยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็สนใจที่จะมาช่วยโครงการเราที่เราทำเพื่อคนยากคนจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มเห็นตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่า ทำบุญเนี่ยนะอย่ามัวแต่คิดสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์เลยให้มาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างคนเนี่ย
ค่ะ
มันสำคัญกว่า
เจ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าคนอยู่ไม่เป็นสุขคนขาดแคลนอดอยากเมื่อเป็นเสือเป็นโจรจี้ปล้นชีวิตทรัพย์สินเราก็ไม่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นั้นทำบุญอะไรที่ทำให้ชีวิตทรัพย์สินเราปลอดภัยด้วยประเทศชาติเจริญด้วยคนมีกินมีใช้อิ่มหนำสำราญ
ค่ะ
ก็จะไม่ไปจี้ไปปล้นไปฆ่า
ค่ะ ค่ะบางคนเนี่ยนะคะก็ยึดมั่นในความดีทำความดีมาตลอดชีวิต แล้วก็มีสิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับมาแต่บางคนเจ้าค่ะพระอาจารย์เคยคุยกับพยาบาลคนหนึ่งเจ้าค่ะเธอเป็นพยาบาลและเธอก็บอกว่าเธอทำความดีมาตลอดเธอก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนไข้มาตลอดกู้ชีวิตมาก็เยอะแต่ปรากฏว่าตัวของเธอเองค่ะกลับ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะการงาน ดีอยู่อย่างเดียวที่เหลือก็คือความรักไม่ประสบความสำเร็จการเงินก็เป็นหนี้เป็นสินเกิดจากอะไรเจ้าคะอาจารย์
อาจจะเคยทำเขามาให้ลำบากมาชาติก่อนหลายภพหลายชาติ ชอบสร้างความลำบากที่เขาเรียกว่าเบียดเบียน
ค่ะ
เบียดเบียนคือทำให้คนอื่นลำบากสัตว์อื่นลำบาก
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งเขาได้รับความลำบากมามาก
ค่ะ
สั่งสมวิบากกรรมเนี่ยพอมาชาตินี้มันมีเรื่องยุ่งยาก ลำบากเยอะแยะ
ค่ะ
ทั้งที่เป็นพยาบาล
ค่ะ
อาจจะบุญเก่าเนี่ยว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนการศึกษาเคยสร้างโรงเรียนมาเมื่อชาติก่อนอะไรก็ตาม
ค่ะ
พอมาชาตินี้ก็เลยการศึกษาดีได้เป็นพยาบาลแต่ชีวิตไม่ราบรื่น
ค่ะ อืม อืมเรียกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ยเป็นเหตุใกล้แต่ในเหตุไกลก็คือสิ่งที่ทำสำเร็จไปแล้วที่เป็นอดีตชาติที่ทำให้เขาลำบากก็ทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นไม่ราบรื่น
ใช่ คือทำให้เขาลำบาก ใช่
ก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้
ใช่
ทีนี้ก็อยากมาดูตรงนี้แหละเจ้าค่ะพระอาจารย์พอมาพูดถึงตรงนี้แล้วก็เราก็กลับไปดูว่าบางคนเนี่ยฝันไม่ดีฝันร้ายหรือโดยเฉพาะการฝันว่าฟันหักเนี่ยจะต้องเสียญาติผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งว่าการสูญเสียคนใกล้ชิดอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนที่เสียชีวิตไปอย่างน้องแตงโมอย่างเงี้ยอายุไม่เท่าไหร่เองอะค่ะพระอาจารย์แล้วก็เสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันเกิดจากเหตุใดเจ้าคะ
ถ้าเขาเคยพูดว่าเขาจะดังกว่า เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
มันก็อาจจะเขา เหมือนกับมีลางสังหรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องตายอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ค่ะ
ตายแล้วจะต้องดังแบบเนี้ย
ค่ะ
ในความรู้สึกนึกคิดใฝ่ฝันอะไรของเขาเนี่ย มันอาจจะมีมาวนเป็นจิตประวัติอยู่
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้เขาเคยพูดไปอย่างนี้
ค่ะเคยรู้สึกอย่างนี้แล้วก็มันอยู่ในจิตแล้ววันหนึ่งก็พูดออกมา
ใช่
แล้วก็มาโพสต์ลงในโซเชียลด้วยซ้ำไป
ใช่
แต่สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริงนะเจ้าค่ะ
ใช่
อ๋อทีนี้พอมาพูดในถึงตรงนี้แล้วพระอาจารย์มีอะไรที่เป็นตัวอย่างแห่งเหตุแห่งฝันที่เป็นความฝันในยามหลับนะเจ้าค่ะแล้วปรากฏขึ้นจริงโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนไหมเจ้าค่ะ
เช่นมันเคยมีนะ อามาว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะได้ลาภก้อนโต
โอ้เจ้าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คราวนั้นจำได้ว่า ฝันว่ามีคนเอาของมาบริจาค
เจ้าค่ะ
มีหัวตรงหัวเตียง
เจ้าค่ะ
แต่แล้วมันมีของติดมาในนั้นน่ะ
อุ้ย
เงิน 1.2 ล้าน
อ๋อใช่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 เจ้าค่ะใช่ค่ะ
แล้ว ธนาไอ้แหวนเพชรอะไรต่ออะไรไม่รู้
เจ้าค่ะ
รวมเป็นเสร็จ4 ล้าน
อุ้ย
แต่ว่า เราก็ประกาศนะ
ค่ะ
ให้เจ้าของมา
ค่ะ
พิสูจน์ว่าใครจะใช้เจ้าของ
โอ
อุ้ย้มีพวก บริจาคหัวเตียงมาเต็มวัดเลย
ใช่ใช่เนี่ยโอ้
เขาก็นึกว่าของเขา
เนี่ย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 โอ้
แต่ว่ามันมีสองคนพี่น้อง
เจ้าค่ะ
ค่อนข้างจะชัดเจนเลย
ค่ะ
คนหนึ่งมีสลิปเบิกเงินของพ่อแม่ ซึ่งพ่อแม่เนี่ยตายไป5
อ๋อค่ะ
ปีละ
อ๋อค่ะ
อีกคนหนึ่งคนน้อง
อ๋อมีหลักฐานมาอืม
มีกล่องนาฬิกา
ค่ะ
เขาไปฮันนีมูนกับแฟนเขา แล้วก็ซื้อนาฬิกามาให้ของฝันพ่อ
ค่ะ
วันเกิดแต่เขาเก็บกล่องไว้
ค่ะ
ตัวนาฬิกาให้พ่อ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยรันเบอร์ผลิตภัณฑ์นะมันตรงกัน
อ๋อไปยัดไว้หัวเตียงเหรอเจ้าคะโอ้โหเนี่ยนะอ๋อก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุตรงนี้มาพระอาจารย์ฝันก่อน
ใช่ใช่ แต่ไม่ได้ฝันว่าเป็นรูปร่างเป็นหัวเตียงอะไรนะ
ค่ะ
มีคนจะเอาของมาให้
อ๋อดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาทำอย่างไรกับเงินก้อนนี้คะ
เขาก็ให้ไอ้เด็กมันเจอ มันไปเจอเมื่อวานนี้ก็เจออีกนะ
อ๋อ อุ้ยเหรอเจ้าค่ะ
มี ทองมาสัก 2-3 บาทมั้ง
อุ้ยอยู่ในไหนเจ้าคะพระอาจารย์
แต่เงินเป็นแบงค์20แบงค์10ก็ไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันลำบากมันกระเด็นมันปนไปหมดเวลาของมาลงเนี่ยนะ
ค่ะ
เรามักจะหาตัวเจ้าของยาก
ค่ะ
นอกจากเขาจะตามมา ถ้าตามมานี่ได้ไปหลายรายแล้ว
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้ไป แต่รายนั้นน่ะเขามีหลักฐานเป๊ะเลย
อืมค่ะ
เขาก็เลยให้กับเด็กคนที่เห็นมันเห็นกัน3 คน
อ๋อค่ะ
ที่เอามาส่งมาหน้ามูลนิธิเขาให้คนละหมื่น
โอ้โห
อาตมาไม่ได้เลยสักบาทเดียว
<laughs> อุตส่าห์ฝัน <laughs> มีเงินเกิดขึ้นมาจริงแต่ผลปรากฏว่า
แต่เขาก็ นั่นแหละมันก็ได้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือคนสรรเสริญว่าเราอบรมพนักงานคนงานที่วัดดี
เนี่ยแหละค่ะนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการมากกว่าเงิน
ตรงนี้ยิ่งกว่าโชคกว่าลาภเจ้าค่ะ
เพราะว่า ถ้าเครดิตเราดีนะ
เจ้าค่ะ
คนเขาก็จะให้ของแล้วเราก็จะขายทำซ่อมขายอะไรขายได้มากกว่า4
อืม
ล้านนั่นอีก
เจ้าค่ะอย่างนี้
ปีหนึ่งเราเคยได้30 ล้าน
เจ้าค่ะอืมเจ้าค่ะ โอ้ได้ถึง30 ล้านเจ้าค่ะนี่สงสัยพระอาจารย์จะแบบว่าเรื่องโชคลาภลอยก็มีมาเป็นช่วงๆ
ใช่
แต่ถ้าหากว่าจะให้ได้สตงสตังค์จริงๆอย่างพระอาจารย์บอกอะค่ะ
อย่างต่อเนื่องเนี่ย
พระอาจารย์ต้องเป็นพระจับกัง
มัน ใช่ ต้องแบกหามสู้งานทุกอย่าง
<laughs> นี่ไงคะนี่คือผลผลิตจากการที่แบกหามและสู้งานของพระอาจารย์
ใช่
พระ
แบกปุ๋ยมาใส่จนมันงามอย่างเงี้ย
ค่ะ เจ้าค่ะพระคุณเจ้าคะ อาจารย์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุ48 ปีนะเจ้าค่ะ ก็เห็นพระอาจารย์มาเนี่ยตั้งแต่เด็ก จนเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะบอกว่าเหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะปัจจุบันพระอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วเจ้าค่ะ
72เดี๋ยวอีกวันที่24 เมษาก็จะย่าง73
แล้วพระอาจารย์แข็งแรงเพราะว่าทำสิ่งนี้เหรอเจ้าคะ
มีส่วนนะเขาก็ว่าวิพากษ์วิจารณ์กัน เราออกแดดเดินเดินเนี่ยวันหนึ่งนะไม่ต่ำกว่า5
ค่ะ
กิโล
ค่ะ
ถ้าบิณฑบาตด้วยเป็น10 กิโล
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้เดินแล้วใช้นั่งรถเพราะแจกของ
ค่ะ
ปรากฏว่า มันน่าจะได้โดนแดดบ้างแล้วอากาศในนี้มันดีเรายกแบกคือมันออกเอ็กซ์ไซส์อยู่เรื่อยๆใช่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 
ค่ะ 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 แล้วผลผลิตงดงามอย่างนี้ชื่นใจนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ลองโปรโมทหน่อยเจ้าค่ะ
เนี่ยเป็นมะปรางชนิดที่เรียกกันว่านิยมกันเหลือเกินมะยงชิด
ค่ะ ค่ะ
มะยงชิด ตอนเนี้ยกินแล้วไม่ต้องคิดมะยงชิดวัดสวนแก้วหวานกรอบอร่อย มากันได้เลยตอนเนี้ย รับรองว่ามีเป็นพันๆกิโล
นี่ไงโอ้
มีพันๆกิโล
งดงามแล้วก็แบบลูกนี้นะคะให้ผู้ชมดูนะคะนี่ค่ะโอ้โห
มันเกือบเท่าไข่ไก่อะ
โอ้โห เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ
เกือบเท่าไข่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชมกันไปด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าไข่ <laughs> หรือว่ายงชิดนะคะลูกใหญ่มากค่ะนะคะเนี่ยแหละค่ะผลผลิตของวัดสวนแก้วนะคะถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะชมรายการที่มีทั้งความสุขทั้งอิ่มใจทั้งอิ่มบุญแล้วยังอิ่มท้องได้ด้วยก็ชมรายการของเรากับรายการถกธรรมแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ